เรื่องวงการบันเทิงนี้ไม่เคยอยู่ในหัวเลย สวัสดีจ้าฉันชื่อบุญโชคเป็นลูกของบุญชู ดังชั่วข้ามคืนที่โดยที่เราไม่รู้ตัวคือวันนี้เราไม่มีใครรู้จักเราเราไปเดินห้างเราไปเดินอะไรจะไม่มีใครทักเรา แต่พอหนังเข้าพรุ่งนี้เราไปเดินแล้วคนจะทักเรามันมันมันเป็นจริงๆ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณเมืองพาราณสี
มีทั้งข้าวปลายาตน้ำนมวัวบริสุทธิ์
มีร้านน้ำเต้าหู้กับปลาต้งโก้อยู่อีกหนึ่งร้าน
พวกมึงจะกินอะไร
แล้วแต่ศรัทธาจ้า
กูไม่ศรัทธาใครทั้งนั้นกินข้าวผัดเหมือนคนอื่นเขาแล้วกันจะกินข้าวผัดอะไรอ่ะ
มีปลาตะเพียนไหมจ๊ะ
ฮะ
สวยนะพี่สาวฉันน่ะสนใจแล้วเปล่า
ไม่สนหรอกหัวน้ำตาจะเช็ดหัวเข้า
พอถ่ายหนังไปเรื่อยพอครึ่งเรื่องรู้สึกว่าเฮ้ยการถ่ายหนังการทำงานเบื้องหลังมันก็รู้สึกว่ามันก็เท่นะเราทำงานเราไม่ได้เราต้องการเอาหน้าเราทำงานเพื่อที่เราจะเอาความสุขและเอาพัฒนาฝีมือของเรารู้สึกว่าเออมันก็ เท่ไปอีกแบบนึง
เอาพี่แจ๊ดทำอะไรพี่
อ่าลองตีตามดิตีเออ มึงเบาไปตีไว้อีกตีไปลูกยังลูกยัง ยังอีกยังยังยังไม่หยุดกันอีกเหรอ
ตอนเด็กๆผมยังไม่ไม่คิดว่าอยากอยากเป็นอะไรตอนนั้นยังไม่รู้แล้วก็ไอ้เรื่องวงการบันเทิงนี้ไม่เคยอยู่ในหัวเลยเพราะว่า เป็นเด็กที่ขี้อายด้วยไม่กล้าแสดงออกแล้วก็แบบตอนเด็กก็จะใช้ชีวิตเหมือนเด็กทั่วไปเพราะผมเป็นเด็กต่างจังหวัดก็จะเออนั่นแหละเล่นปกติไปโรงเรียนเตะบอลกลับบ้านเล่นเกมบ้าง ครับ ประจำ คือผมเป็นเด็กที่ เกเรเกเรมากเลยยิ่งเฉพาะเรื่องเรียนเนี่ย เกเรเกเรถ้าเกิดว่าเกเรเรื่องชกต่อยไม่มีแต่ถ้าเรื่องเรียนเนี่ยเกเรมาก คือแบบ ไม่มีวันไหนที่ไม่โดดเรียนนะครับคือมันก็จริงๆมันก็ไม่ดีอะแต่มันก็ผมก็นึกซะว่าแบบเฮ้ยชีวิตชีวิตเด็กม.ปลายคือแบบถ้าเราจะตั้งใจแบบ อยู่ในห้องก็ไม่ไหวมันชีวิตไม่มีรสชาติผมก็เลยแบบพอเกเรปุ๊บอ้าวเริ่มติดติดก็คือแบบเป็นนิสัยเลยก็คือแบบไม่ดีเลยคือแบบทุกเทอมพ่อแม่ต้องเข้าไปเซ็นเพราะติดศูนย์ติดรอติดมผติดมาหมด ช่วงม หกเนี่ยได้มีโอกาสถ่ายหนังเล่นหนังแล้วแบบเหมือนแบบวงการบันเทิงมันก็สอนให้เราแบบโตขึ้นมีความรับผิดชอบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะสอนเราโดยที่ผมก็ไม่รู้ตัวแบบไปคุยกับอาจารย์อาจารย์บางคนที่แบบเคยเจอตั้งแต่ตอนที่แบบยังเกเรอยู่อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเออก็รู้สึกว่าคำพูดดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นไม่ไม่เหมือนแต่ก่อนพอกลับมาแล้วก็ตั้งใจเรียนทำงานส่งอาจารย์ ช่วงประมาณปิดเทอมจะขึ้นม หกตอนนั้นม ห้าครับเหมือนแบบมีคนโทรหาพ่อเขาบอกว่าเขาเห็นรูปเราจากอินเทอร์เน็ตอยากให้ ตี้เนี่ยลองไป cast หนังเรื่องนี้ดูอะไรอย่างเงี้ยก็ พ่อก็บอกว่าไปไหมเรื่องบุญชูอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนนั้นตอนแรกก็ ไม่ไปได้ไหมเพราะหนึ่งไม่รู้จักไม่จักไม่รู้จักบุญชูและอย่างจะต้องไป cast ด้วยคือ cast เนี่ยมันมันห้าสิบห้าสิบถ้าได้คือได้ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้แล้วก็เสียเวลาที่เราจะต้องนั่งจาก ขอนแก่นไปกรุงเทพอะไรเงี้ยก็คิดคิดไปคิดมาพ่อบอกไปเถอะปิดเทอมไม่มีอะไรทำเพราะที่บ้านทำธุรกิจถ้าเกิดว่าปิดเทอมเนี่ยพ่อจะให้ไปทำธุรกิจที่บ้านให้ไปช่วยงานขี้เกียจทำ ก็เลยอ้าไปก็ไปก็เลยไปก็ลองมา cast ดูแล้วก็ได้ครับ
I I เธอนี่ I I เธอทุกๆคราอยากจะบอกว่ารักได้แต่
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเพราะว่า ผมก็ใช้ชีวิตเหมือนเหมือนเด็กทั่วไปแต่ผมก็มีวันหนึ่งเพื่อนมาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยไปเห็นรูปมึงอยู่ในเน็ตอะไรอย่างเงี้ยตามเว็บต่างๆก็เฮ้ยไปอยู่ได้ไงวะอะไรเงี้ยเพื่อนก็เลยเปิดให้ดูแล้วอ๋อแล้วเหมือนแบบ คนช่วงนั้นมันแบบเหมือนแบบว่าเด็กเล่นอินเทอร์เน็ตมากอะไรอย่างเงี้ย พอแบบไปอยู่ในอินเทอร์เน็ตเด็กก็เห็นหน้าเราอะไรอย่างเงี้ยก็มาขอถ่ายรูปผมก็งงว่าเฮ้ยถ่ายผมทำไมเนี่ยผมก็ไม่ใช่ศิลปินดารานักร้องหรืออะไรก็ก็ช่างก็เป็นแค่เด็กนักเรียนเหมือนกันอะแต่ทำไมเขาต้องมาถ่ายรูปเรารูปที่เขาถ่ายสิ่งที่เราไปเห็นในเน็ตก็รูปถ่ายตามมุมโรงเรียนบ้างที่แบบเราก็นึกได้อ๋อเคยมีคนมาขอถ่ายรูปแล้วสงสัยเขาเอาไปลงพอไปอยู่ในเน็ตแล้วพี่ชิไปเห็นอย่างเงี้ยครับ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไงแต่พอนั้นที่ผมมาถึงก็จะมีคน cast อีกสองสามคนและเขาเขาให้เข้าไปในห้อง เข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้อง เข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้อง เข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้อง เข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้วผมเอาให้ในห้องเข้าไปห้องแล้วให้เขาผมไปในห้องเข้าไปห้องแล้ว